นี่นะครับ ให้ชาวบ้านเขากั้นน้ำให้น้ำระดับน้ำมันสูงขึ้นนะครับ จะได้มีปลาตัวใหญ่ดูนี่นะครับ ปีที่แล้วตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลยนะครับ ให้ชาวบ้านเขาพยายามปลูก ปลูกขึ้นมา เป็นพวกต้นมงต้นหมากอะไรพวกนี้ เห็นปลาไหมครับ เป็นไงครับ นี่ เอ๊ พาเด็กน้อยมาปลูกฝังแต่เด็ก ดูอาหารปลาติดอยู่บนหัวเนี่ย
มีแม่พอเนแล้วเนี่ยมาลกว่านะเมียป้าพี่ตัวมือนะกระจาอ้อจ้ากระจาอ้อเนี่ย
นี่ ปลาให้ให้ปลาลูกให้ปลา
เนี่ยพูดว่า
อ่าโยนไปเลย
มาพูดมา
อันนี้โยนให้ปลาลูก นี่เลย ปลูกฝังแต่เด็กนะครับ
น้องพลอย
เพียบ
อันนี้น้องบุญเนี่ย
ดูปลาพวง ไซส์ใหญ่ๆ เยอะแยะนู่นน่ะไซส์สองสามโลข้างล่าง นู่นนู่นนู่น
มาดูแล้ววันที่สิบห้าแล้วเนี่ยหลังวันที่สิบห้าแล้วเนี่ย
เยอะไหมล่ะเยอะไหมล่ะเจ๊ ไอ้ตรงนี้น้อยนะข้างบนเยอะกว่านี้
สมมติว่าจะได้เยอะเกียรติแต่ที่แบบ
อืม มีตัวใหญ่ เนี่ยโยนอีกเนี่ย
เดี๋ยวนึกไอ้แต่เนี่ย
เยอะแยะปลา อ่า
เออ ดูสิว่า
นู่นน่ะ ตัวใหญ่
อันหนูนั่งคุยหลักแต่หลักทีเด้อ คุยแล้วไม่ยาหนู ไปดู
เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างจะมีไหม นี่นี่ดูข้างล่างน้ำตื้นๆก็มี นี่ถ้าน้ำตื้นปลาจะตัวเล็กอย่างเงี้ยครับ นู่นน่ะ เห็นไหม นี่น้ำตื้นๆนะครับ อันนี้น้ำลึก ผ่านขึ้นไปดูข้างบนกัน
ดับเหลียวหนู
นี่ปลาเยอะไหม เยอะไหมปลา
บอกว่ากลัว
กลัวปลา มันเยอะเกิน ตัวใหญ่
ตัวเนี้ยตัวใหญ่เนี่ยเนี่ย
ตัวใหญ่ยังล่างยังกำลังว่ายขึ้นมาหนนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนู่นนู่นนู่นว่ายขึ้นมา
เนี่ย 不啊，那那我还上点
ได้ยินเสียง มาแล้วนน
不了，穿的对不了，
ดูปลาเยอะเยอะไหมครับ
鱼盘多的呢，
นี่ตัวใหญ่มาแล้วมาแล้วพะโดพะโด
你那盘多去不了，
เนี่ยพี่
我多给我ใหญ่เลย
ถ้าน้ำมันตื้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่โต ถ้าลึกเนี่ยโตครับ ดูเยอะขนาดไหนดู
ว่าเราโดนแล้วเนี่ย
ปลาปลา
แน่
เยอะมาก
สั่งเหนียวว่ากัน 嗯，我把体育上的不用我结婚了。
เป็น ปีสองปีก็จะโตได้ขนาดนี้ครับ น้ำตื้นๆนะครับเดี๋ยวจะมากั้นฝายให้มันลึกกว่านี้หน่อย
ดูไอตัวใหญ่ๆมันว่ายขึ้นมาแล้วนะ
นี่ตัวใหญ่ๆอยู่ข้างบนก็มีเห็นไหม สองสามโล
ว่า
มาแล้วมาแล้วมันว่ายขึ้นมาแล้ว
啊，没来这地方吧，
มันค่อยๆขึ้นมาแล้ว
没来中。
นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่มากตัวนี้ อืม เดี๋ยวพาลงไปเล่นกับปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ
ว่าตังเหนียวอ่ะ อ๋ออย่าเลย
เยอะจัด วันนี้นะครับ เรามาให้อาหารปลาพวงกัน นี่
พี่เลยยัง
คนก็กินข้าวนะครับ
บ้าเบี้ยก็สายนี่ไหน
ปลาก็กินข้าว
โอ้คุณคงไปน้องอะไรเนี่ย
นู่นนะครับตัวเล็กก็กิน ดูปลาพวงตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ไปดูปลา เพียบ ดู ข้างล่างก็มีนะครับ ดูดิ นี่ตัวใหญ่ตรงนี้ เพียบเลย อ้าวมันกินหมดแล้วเหรอตรงนั้น นี่ตัวเล็กก็กิน
嗯，那把你压拉呢？啊，这个压的呢？
ดูครับ
我来这个你等一下了。对，你又还得来，对。
ดูตัวใหญ่มากเลย นี่ไป น่าจะอิ่มแล้วให้ไปเยอะเลย โอ้
แล้วเรื่องเนี่ยมั้
นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยขาวๆมันกระโดดดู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 
อืม ก็ถึงบอกว่าอย่าเพิ่งแตะไงเมื่อกี้
มันกินอะไรวะ ไม่กินอะไรวะ
กินขี้มันนี่นี่นี่
เหรอมันเป็นยังไงรสชาติ
หวานมันหวาน
รสชาติมันหวาน
เหมือนน้ำตาลเลย
เขาเรียกอะไร
<laughs>
ไหนมาดูหน่อย เขาเรียกว่าอะไร
ชอบพาแลหมูเอะ
อ๋อดูดิตัวมันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวสีขาวแมงอะไรก็ไม่รู้
นี่ลองชิม
อ่ะลองชิมด้วย
เอาชิมนิดเดียวก็พอทำไม่กล้ากิน
นี่เหมือนเหมือนขี้นกเลย อืม
อืมหวาน
หวานมาก อืมนี่ดูตัวมัน
มี
อ่ะ นี่นี่ตัวมัน แมงอะไรก็ไม่รู้มันกระโดดได้ด้วยอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้
ภาษาไทยเรียกยังไงไม่รู้
ในไทยเรียกตัวไม่รู้แต่มันอร่อยหวานหวาน
ที่มันหวาน
ขี้มันหวาน
เนี่ยที่
นี่ดูดูดูมันกระโดดเต็มเลย โอ้โอ้กระโดดมา นี่นะครับตัวอะไรไม่รู้ขาวๆเต็มเลย นี่เขากินอันนี้มันขี้มันสีขาวเนี่ยครับ หวานเหมือนน้ำตาลเลยอร่อย นี่ตัวอะไร ในที่ของยายอยู่ตรงไหนบ้างแล้วของแม่ตรงไหนบ้าง นะ นู่นนะข้างบนจนถึงป่า อ้อมไปถึงนู่น
กล้วยนั่นน่ะ
จนถึงนู่นนะ อ้อมไปถึงนู่น แล้วฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้ก็เป็นของเราหมดเลย
ฝั่งนี้ของเราหมดเลย
ต้นหมากเนี่ยมันมา
อ้อมมาถึงนี่
ต้นหมาก
โอ้โห ใช่หมดเลยแม่บอก แต่ตรงนู้น เนี่ยเขาลูกเนี้ยใช่หมดเลยนะนู่นน่ะ
เขาฝั่งนู้นไม่ใช่นะมีถึงแค่ต้นหมากที่เป็นเขต
เนี่ย อ๋อ ถึงเนี่ยที่เป็นเขตเนี่ยนี่ มาถึงนี่ แล้วก็ขึ้นมาถึงนี่โอ้โห นี่ เหนื่อยเลยตอนนี้มีถนนตัดผ่านแล้วนะครับ